สรุปสั้นๆเกี่ยวกับแฟรนไชส์นี้แล้วกันนะครับ คือ Final Destination เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมเหตุการณ์หนึ่งนะฮะที่คนตายเยอะมาก แต่ว่าจะมีตัวเอกอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่สามารถเห็นเหตุการณ์ได้ล่วงหน้านะครับทำให้ตัวเขากับเพื่อนๆเขาเนี่ยรอดแต่พอรอดแล้วเนี่ยมันถือว่าเป็นการผิดแผนของความตาย อีความตายของแฟรนไชส์เนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่วางแผนได้คิดเป็นนะฮะพอมีอะไรผิดแผนไปเนี่ยอีความตายมันจะแบบหมั่นไส้แล้วมันก็จะมาไล่เก็บแต่ละคนให้หมดนะครับแล้วความตายแต่ละคนเนี่ยจะสยองกว่าตอนแรกอีก ซึ่งอันนี้คือที่ผ่านมานะครับ5ภาคผมพูดเลยว่าเหมือนกันเป๊ะนะฮะเป็นเหมือนรีเมคของรีเมคของรีเมคอีกทีหนึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยต่างกันน้อยมากนะฮะมันจะมีเหมือนกฎระเบียบใหม่ๆของความตาย มีแบบอ่านลำดับนะอันนี้ตายก่อนตายหลังเฮ้ยมองเห็นด้วยว่าไอคนนี้จะตายยังไงอะไรเงี้ยคือมีเพิ่มมานิดหน่อย แต่ภาคนี้จะต่างออกไปนะฮะจะ advance ขึ้นมา1ขั้น ก็คือจะมีคนหนึ่งเนี่ยที่รอดจากความตายได้เมื่อประมาณ 5-60 ปีก่อน จนมีลูกมีหลานก่อเกิดทายาทเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่อีความตายเนี่ยมันยังเล็งอยู่ มันยังหมั่นไส้อีนี่อยู่ เพราะฉะนั้นเขากับครอบครัวเขาเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับอีความตายเนี่ยมันเลยจะมาล่อไอ้พวกเนี่ยให้มันโคตรเง่าตายกันให้หมด